สวัสดีครับผมมาพ้อกับลูกเขยน้อยคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้ลูกเขยน้อยก็ได้ซาซิมิกุ้งสดพี่น้องโอ้ยดูพี่น้อง สดๆเลยครับตัวใหญ่ๆพี่น้อง หลายตัวเลยครับเนี่ย อ่ามาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำลูกเขยน้อย ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบเด้อพี่น้อง ของแซ่บสิแกะยากจักหน่อยเนาะพี่น้อง ได้แล้วครับ น้ำจิ้มกับซีฟู้ดพี่น้องลูกเขยน้อยตำเองทำมือตำมือเองเลยพี่น้อง แต่แซ่บครับ อืม ลูกเขยน้อยก็ได้สลัดมาแก้มพี่น้อง อืมหวานพี่น้องเหนียว เหนียวหวานฉ่ำเลยครับ เนื้อใสๆเลยพี่น้อง อืม อืมพี่น้องเลย สุดกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้วพี่น้อง อาจจะแกะบ่งามจักหน่อยพี่น้อง อืม เนื้อหวานเลยครับ เนี่ยพี่น้อง นี่มีไข่พี่น้อง อืมหวานหลายพี่น้องเลย <coughs> อาจจะเก็บว่างานมาขอโทษขออภัยด้วยครับ ไข่สดๆพี่น้อง นี่จะเป็นไข่กุ้งครับ สดแต่ว่าก็แกะง่ายอยู่พี่น้อง ครับ ซาชิมิกุ้งสดพี่น้อง อืม คำใดก็แซ่บครับ ใหม่ๆสดๆเลยครับ พี่น้อง อ่าพี่น้อง กุ้งสดๆเลยครับ แกะมันก็แกะบ่ยากเลยพี่น้องค่ะแกะถือวิธีมันครับ เฮาก็อย่าฟ้าวเด็ดหัวออกพี่น้อง อย่าแกะง่ายครับ จะมีหม่องจับ อืมตัวนี้สวยๆเลยครับ อืม หาพี่น้อง จวดจัดเลยครับ อืม เมนูแซ่บๆเลยพี่น้องมัน อืมตัวนี้สวยเลยครับตัวนี้ อืม ฮะสำหรับคลิปนี้ลูกเขยน้อยก็ขออภัยหลายๆด้วยครับผู้ที่บ่กินดิบ อ่าก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมลูกเขยน้อยพาแซ่บครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ลูกเขยน้อยพาแซ่บนะครับสำหรับที่นี้ลูกเขยน้อยขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ